นะเพื่อนบ้านเหมือนกันในงานที่ชายแดนทางด้านประเทศ ผมจะไปกันเลยนะครับ อันนี้ครับภาพนี้ครับ ผมดูไปแถว มีสาผม สามีผมเข้าไปทางตา คาดว่าเข้าไปจากแสงตัวนะคือรู้ว่าเออเหลือมีเขาทำแข่งขึ้นมาจากแหลมฉบัง ของเขาจะดีกว่าเราเยอะใหญ่มากนะครับ เป็นภาพเกาะกูดเศรษฐกิจพิเศษเกาะโกงของเขาเนี่ยเกาะโกงนี่ก็ดูเลยมาสักเดียวไม่ที่ชั่วโมงไม่ถึงคลองทางใหญ่นะทางนี้ครับ ปีนี้มีเขาเลยก็ต้อนรับนะเขาจะมาแย่งมาที่ของเรากลับไปนะครับ ผมจะลูกศรที่มาเกาะโกงมาคลองใหญ่ แล้วขึ้นไปที่ระยองที่พิชนแล้วท่าน คาดเดาแล้วว่าทั้งยาเสพติดทั้งสงครามที่เป็นโอที่ปัตตานียะลาที่ว่า ทางเรือแน่นอนเจ้านี้ยังรู้หรือไม่ ตรงนี้นะ อาวุธปืนที่ยิงกันในกรุงเทพที่ยังจับคน ที่ขาว เป็นไปหมดแล้วในคนกรุงหรือไม่ยอมหรือคนก็จับคุณแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยอยู่ในขั้นไหนแล้วในบางพื้นที่ครับ เป็นไปได้แล้วแนวทะเลกว้างใหญ่ไพศาลสปล182พื้นที่ป่าเนี่ย คุมได้แค่นั้นน้ำเลย3 ไมล์เท่านั้นนะ จากมาแค่เกาะปูเกาะกูดเท่านั้นแล้วดูเกาะกูดเกาะช้างมีการสูบกัญชาแอบสูบแล้วถามว่าสินค้าอินทรีย์สงครามไม่ประโยชน์ที่นั่นเหรอ อันนี้ก็ผมไม่บอกเลยออกวิธีการตรงนั้นนะครับ ยกระดับตามข่าว อันนี้คือที่ชายแดนที่ผมอธิบายแล้วสระแก้วต่างๆนะครับภาคตะวันออก ไอ้ผมพูดไปแล้วนะครับกำลังสงสัยว่าไอ้มีฝั่งนู้นผลิตหรือไม่ก็มีการจับที่อำเภอสตูลเมื่อวานนี้อยู่ใกล้กับเกาะกง การซุกซ่อนบอกไปแล้วนะครับ ช่องทางผ่านแดนต่างๆและกองกำลังที่ใช้อำนาจในการคุมด่านจุดตรวจจุดจับนะครับ การค้าและแพร่ระบาดพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่อุตสาหกรรมพื้นที่เมือง ผมก็อยู่ตรงนี้ละเอียดแล้วนะครับเมืองและอำเภอสำคัญหมายความว่าเมืองที่จังหวัดแพร่ระบาดสูงมีราคามาเป็นอีกกบินที่เป็นอุตสาหกรรมอรัญประเทศ ไปดูที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงสวนแดงที่กรมพัฒนาบ้านค่ายวังจันทร์เขาชะเมาเลยที่ระยองนะครับ แต่คือตอนไม่น้อยหน้าครับบางคนคนสารคามที่นี่ครับ แหล่งพักยา ออกมา ทุกอย่างแล้วแต่มาที่นี่ แตงยาวอำเภอสารคามแก่งหางแมวดูดีที่จากระยองมีแก่งหางแมวผมเลย ที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วนะก็สีดำเส้นทางหนีจากสุวรรณภูมินะเรากดดันสุวรรณภูมิหนีไปเวียดนามพนมเปญและใช้คนดำเข้าไปรับสาวไทยเข้าไปซ้อนรับกลับมานะครับ เส้นทางท่าเรือเอซีพื้นที่ทางทะเลผมวิเคราะห์ไปแล้ว เมืองดำนะครับมันมีอยู่5ประเด็นที่เกิดขึ้น ผมดำเนินการแล้วนะภาคตะวันออกระดับการข่าวภายในและต่างประเทศผมดำเนินการนะผมไม่สนใจตรงนั้นเข้าไป นะครับตรงนี้ได้พูดไปแล้วนะครับ ผมจะให้ดูภาพ หลังเคสโคเคนจับกุมในภาคตะวันออกนะครับ ตุลาถึงมิถุนา เคสนี้นะครับผมก็ไม่ให้เขาอ่านสิทธิมนุษยชนนะครับวันที่3 สิงหาคมเคสแรกเลยนะ ที่เขียนหน้าไปด้วยคุณแอฟริกันนิโกที่มียาแก่นเสน รถยาแก่นเสนเนี่ย เดินทางจากไทยผ่านโรงเกลือเข้าไปรับที่พนมเปญ แหม่มฝรั่งคนนี้แอฟริกันนะครับไม่ได้ผิวดำนะผิวขาวนั่งเครื่องนะเดี๋ยวจะมีเส้นทางต่อไปลงเวียดนามแล้วเข้าพนมเปญหญิงไทยเข้าไปต้อนรับหิ้วกลับมา7 กิโล DEA Drug Enforcement Agency คือตำรวจของอเมริกาด้านยาเสพติดโทรประสานมาที่ประเทศไทย DEA ไทยรับเรื่องโทรประสานไปเวียดนาม เวียดนาม DEA เวียดนามแจ้งกลับมามีตัวตนจริง พอเข้าของลึกอรัญประเทศเกลือ ตำรวจ DEA ไทยตำรวจ DEA อเมริกาและบชปส และกองกำลังบูรพาปรากฏมาตามเข้ามาจับที่13เหรียญแถวรามคำแหงนะครับของตันนะครับ การเข้าชาร์จเขา เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ตัวสีดำนะถ้าเราไม่แน่นอนก็หลุดเดินนะครับก็เข้าชาร์จเลยทางฟันแล้วก็ได้ของถ้าไม่ได้ของไม่รู้ของกลับแน่นอนครับ อันนี้คือตามประกบนะประกบมาตั้งแต่อรัญประเทศจับ7 กิโลนะคูณ3 ล้านเข้าไป21 ล้าน เส้นทางการเดินของแอฟริกันสีขาวเขาเริ่มจากนั่งเครื่องจากแอฟริกาไปอาร์เจนตินา นะครับอาร์เจนตินา ต่อมาที่บราซิลเป็นรถนะฮะ เคสนี้ก็รับว่าของอยู่บราซิลโคเคนนะครับที่โคเคน เคสแรกรับว่าเห็นของเห็นอะไรอยู่บราซิล ริโอเดจาเนโรและเข้าไปสู่เวียดนาม พอเวียดนามลงโฮจิมินห์นั่งรถบัสไปลงพนมเปญ เขาคิดว่าเข้าโรงเกลือคนไทยไปเที่ยวเยอะก็เข้าง่ายออกง่าย ก็โดนตำรวจลอยตามนะครับแล้วก็จับที่กรุงเทพ เคสที่สองผู้หญิงคนนี้ชื่อรุ่งเรืองสิงห์วงศาเป็นคนรัสแก นะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นภรรยาสีดำอันนี้ก็950 กรัมเกือบกิโลคือไม่เข้าก็ต้องมัดถุงน่องรอบเอวนะครับก็ลงมาลงที่อรัญประเทศอีก2เคสแล้วนะครับเกือบกิโลนะครับ ก็สารภาพหมดที่เราเก็บข้อมูลจากการที่เขารับสารภาพเรา เขาบอกของมันอยู่บราซิลอาร์เจนตินาบราซิลริโอเดจาเนโร ประเด็นที่3ที่ตัวสีดำตรงนี้วันที่8 เมษายนช่วงสงกรานต์ กองยุทธจับบชปสกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่อยู่ที่เราดีรังสิตนะครับกองกำลังทหารจับ ชาวจันเบียสีดำอายุ34 ปีโคเคน84 ก้อนกิโลกว่าแต่ตรงนี้มีมูลค่าว่าล้านกว่าบาทนั่นคือประมาณการเราจับกลุ่มนะครับ พอจับเสร็จ ลงเดินทางเข้ามานะครับเข้าไปลงเวียดนามลงพนมเปญเดินทางเข้ามาพฤติกรรมเนี่ยเราเขาตั้งเจ้าที่รัฐตั้งข้อสงสัยแล้วว่าไอ้เนี่ยเดินผิดเดินผิดเดินอะไร